Love my ass and my abs in the video for promiscuous. My style is ridiculous, ridiculous, ridiculous. You see us in the club.
เวลาคิดอะไรเรื่อยเปื่อยแล้วเสียสมาธิเนี่ยเกลียดจริงๆ
โอ้เขาน่าจะออกไปเก็บเห็ดกันหมดแล้ว
เขาอันนี้คือเส้นทางเก็บเห็ดเหรอ
ใช่ครับ
สวัสดีครับคุณผู้หญิง ฮัลโหล
สวัสดีนะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้มาเก็บเห็ดคนเดียวเหรอครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
โหไม่มีเพื่อนมาเหรอครับ
ไม่มีใครครบค่ะ
สวัสดีครับคุณสมิธ
สวัสดีครับน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ทั้งวันทั้งคืนเลยนะครับเนี่ย
<laughs> ช่วงหาเงินนะช่วงนี้
อืมไปตายบนเขาอีกหรือเปล่าครับเนี่ย
อ้าวไม่ครับไม่ตายแล้วครับ
อ๋อนึกว่าตอแซกต้องไปส่งอีก
<laughs> ครับ
รีฟุกครับลองเงินออกกันนะครับปรากฏซับให้ได้เลยครับนาริน
เมื่อเช้าหนูเจอสมิธไถสเก็ตลงมาพี่
ได้เหรอ
ตายหมอไปส่งหมอไม่ไปส่งใช่ไหมเพราะว่าเขามีไอ้นี่ เดินมาข้างๆรถหนูก็เลยต้องไปส่งบนเขานู้นไปเอารถอ่ะ
แล้วตกปลายังเหลือคนป่ะดูหน่อยดิ
เหลือพี่คนตกปลาก็ยังเยอะ หนูมาร์คให้